สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม rov ในเกมนี้เล่นเป็นลุกนะฮะ fighter
Come on, laugh a little.
วันนี้ผมเล่นเป็น jungle ไม่ได้เล่นลุกนานแล้วฮะ เมื่อก่อนชอบเล่นนะ เห็นว่าฝั่งเขา damage เยอะ ผมก็เลยเลือกตัวนี้มาดีกว่า ถ้าเอาพวกลิงมาโดนซานิสสับแน่นอน ต้นเกมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ ต้องยิงระยะประชิดเลย
I need reinforcements.
ยิงระยะประชิดได้ตั้งพันหนึ่งอะโคตรแรง
Honestly, I just want to take it easy.
ฟาร์มเรื่อยๆฮะรอบนี้
Come and get some!
ฟาร์มไปก่อน
What even is your end game, Gilder?
ด้านล่าง มอลอดไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ สามคนน่าจะไหวอยู่ อุ้ยปิงขึ้นปิงขึ้น เฮ้ยเขาค้างเปล่าวะ งี้ต้องไปลอยดีกว่า เดี๋ยวรอเขาแหลมมาลึกๆหน่อย เดี๋ยวผมจะพุ่งไปเลย อุ้ยซานิสมาว่ะ เดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนแล้วกันนะ
My orders are absolute.
เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้ มา กูเปิดเองมา เข้าแล้วเข้าแล้วซานิสก่อน เอ้ยอติโอ้ทัน ซานิสซานิสสวย มารอต่อ นัดเดียว ปุ่ม เล่นลุกมันดีอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เมื่อกี้ซานิสเขา ulti ผมผมกด ulti เลยนะ ไม่โดน damage เลย ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ล่วงไปแล้ว ด้านบนกำลังแย่ เดี๋ยวไปเติมฮะ เดี๋ยวทำ timing อะเอามังกรดีกว่า เพื่อนจะได้รวย สานิตมาสานิตเสียวโดนเปิดเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้มังกรเลย เดี๋ยวเก็บ ulti ไว้ดีกว่า
Dragon has been defeated. Our Dragon Lane Tower is under attack. Come and get some!
ฟาร์มต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยวนไปด้านล่าง แต่ถ้าแต่ถ้าด้านบนเขาบวกนี่ผมว่าตามเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยบวกวะ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมารอซ้อนบนก่อน
What even is your end game, Gilder?
เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ยยังเยอะ โอ้ยถอยไม่ได้ละบวกไปเลย เอื้อ
You have been defeated.
เซอร์ไพรส์เลยเจอสี่อะ หาเงินกันต่อดีกว่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเมดแหลมเมดแหลมได้เนี่ย
Dragon Lane Tower is under
ทีเดียวอือไม่ทันไม่ทัน เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เขาเลือดน้อยไม่น่ามากันหรอกมั้งเอาป้อมดีกว่า
Come on, laugh a little.
เรียบร้อย
Has destroyed a
ไปเติมบนต่อ กำลังไปเพื่อน ไม่น่าทัน เฮ้ย มาแล้วมาแล้วว่าจะฟาร์มซะหน่อย
I could use some
Ultimate.
มาแล้วไมเฟส เอาไอ้เนี่ยก่อนเลย ต้นไม้ก่อนเลย อุ้ยโดนสตัน สันนิดสันนิดสันนิด
Shut down. An enemy has been defeated.
ไฟนี้ผมไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ไม่รู้จะเอาป้อมได้ไหมนะ อุ้ยดึงสวยเพื่อน
What even is your
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มต่อฟาร์มต่อหาเงินนะ เดี๋ยวไม่เกิด เมื่อกี้แก๊กดึงอย่างสวยเลย เสียดายอยู่ไกลไปหน่อย เกมนี้อาจจะไม่ได้บวกเยอะสักเท่าไหร่นะ ผมจะเน้นมังกรกับดาร์กซะมากกว่า ไม่น่าโดนลัดคนเดียวก็ไหวอยู่ ใจเย็นเพื่อนเอามังกรอยู่
Enemy has been defeated. Dragon has been defeated. Nice! Attack enemies, Sage Golem.
ดาร์กต่อดีไหมวะเนี่ย
Attack enemies, Sage Golem.
เอาเลยแล้วกันไม่น่ามีใครมาแจม เมดอยู่บน เรียบร้อย
He wasn't so tough.
Come and get some! Ho ho! I need reinforcements.
บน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  ต้องรีบไปเติมแล้ว
Our Dragon Lane tower is under attack.
สารนี้ก่อน โดน หนึ่งคิว
Defeated an enemy.
แวนแวนแวน ขอนั้นหนึ่ง โดนแวนอุ้ยเสียดายว่ะ
Been defeated.
เจอต้นไม้สตันมันหนืดมากเลย
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่เอลเอลสูซูมสวยเลยเมื่อกี้นี้ อ้าวเดบาแลกด้วย คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ฟาร์มกันต่อเลย เมื่อกี้ผมยังยิงไม่แรงนะแวนเลยไม่ตาย ถ้ายิงแรงนะแวนเปี้ยงละ
Enemy has been defeated.
ตรงกลางตรงกลางเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
An ally has been defeated.
สานิด วิ่งไวจังวะได้อยู่
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Come and get some! Ho ho!
ขอป้อมนะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
แมวอะ ยังไม่อยากห้าวกับแวน สตันรัวๆเลยเก็บมังกรดีกว่า
I need reinforcements.
เกมนี้ให้เอลสูแบกดีกว่า
An ally has been defeated.
มังกรก็อยากได้แต่ก็ต้องมาซ้อนเพื่อนนะ ไม่มีใครวิ่งหลุดมาเลยฝั่งผมเนี่ย
I could use some R and R.
Onslaught.
ต้นไม้ก็ได้อุ้ยโดนก่อนแล้ว สวย ขอแว่นนัดเดียว หนึ่งสองเรียบร้อย มามา damage เริ่มมาแล้ว เมื่อกี้ยิงแวนสองนัดล่วง แต่ถ้ากด ulti ไม่ทันแล้วก็จะล่วงแทนนะ dark แล้วเพื่อนแป๊บนึง
Come and get some!
dark ก็ dark
Defeated.
He wasn't so tough.
เดี๋ยวขอฟาร์มวนแป๊บหนึ่งนะ จะได้ขึ้นแปลมังกรต่อ
An enemy has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
I need reinforcements.
ทีมเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไปกดเขาซะหน้าป้อมเลย ไปตามเพื่อนดีกว่า มังกรไม่เอาละ เกมกำลังได้เปรียบ
Your team has destroyed a
ได้เปรียบต้องรีบกดดัน
Come on, laugh a little.
Bone shard.
สานิตโดน
You have defeated an enemy.
Come and get some.
เดี๋ยวเคลียร์เลนให้ เอาป้อมก่อนป้อมก่อน
Your team has destroyed a
ระวังต้นไม้
Absolute.
ใจเย็นเพื่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมรอแวนนะ เดี๋ยวรอจังหวะแวนแหลมก่อน แหลมแล้ว โดน เอาแวนหนึ่งนัด สองนัด
Ultimate.
ต้นไม้ต่อต้นไม้ ดูสวยเพื่อน
Double kill.
รอแวนเดินแหลมตั้งนานเมื่อกี้นี้
An ally has been defeated.
ได้ไหมได้ไหมสานิตทีเดียว ติดคลิป จบได้นะเนี่ย คลิปเข้าเลย เดี๋ยวรอคลิปก่อนนะ
What even is your end game, Gilder?
สานิตตามตามตามทันอยู่ ปุ๊บ เรียบร้อย เอาเอลโซได้
Attack the enemy
มามาเขาเสียป่าแล้ว
I need reinforcements. I could use some R and R.
เดี๋ยวผมรอแวนแหลมเหมือนเดิมนะ แวนนี่ตัวปัญหาเลย สตันรัวๆอ้าวต้นไม้ เอาก่อนเลย
Laugh a little.
ยังไม่มีจังหวะจบเลย สานิดสานิดอ้อมหลัง
Legendary.
สวยเพื่อน จบได้จบได้
Bloodbath.
Tonight, boys!
จบเลยจบเลย ตีป้อมดีกว่า จบแล้วครับเกมนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า เมื่อกี้เสียวเหมือนกันนะ ซานิสอ้อมหลังมา นึกว่าจะล่วงแล้ว